สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเราอีกครั้ง
กับรายการ
WeSaWeZa
รายการซ่า
ของคนซน
แน่นอนครับ อยู่กับผมนัทธนัทธิรัตน์ครับ
ๆผมพลตะหล่ออมตะครับ
ครับวันนี้เราทั้งสองคนจะพาคุณไปพบกับสาระที่มาพร้อมกับความไร้สาระ
สาระ
ของพวกเรา แน่นอนวันนี้เราอยู่ที่ไหนครับพาย
ตอนนี้เราอยู่กันที่อาคารเรียนรวมเฉลิมพระเกียรติครับผม
นั่นก็คืออาคาร คิว เอส นั่นเอง
ใช่ครับ
วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เราได้ข่าวมา
ว่า
ว่าจะมีการถ่ายแบบแฟชั่นของ NU Life
อ่าแล้วนิตยสาร NU Life เนี่ยคืออะไรครับ
นิตยสาร NU Life นะครับก็เป็นนิตยสารของมหาวิทยาลัยนเรศวรแห่งนี้ ซึ่งจะออก สอง เดือนต่อเล่มหนึ่ง
อ่าฮะสองเดือนครั้งปีหนึ่งออกหกเล่ม
อ่าณวันนี้ก็ได้ดำเนินมาถึงเล่มที่
หนึ่งร้อยสี่สิบสอง
หนึ่งร้อยสี่สิบสอง
อ่ะซึ่งในแต่ละเล่มนั้นอ่ะจะมีคอนเซปต์มีธีมแตกต่างกันออกไป แล้วในวันนี้เล่มที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสองเนี่ยเป็น NU Idol
ได้ข่าวมาว่าเป็นน้องๆดาวเดือน ประมาณว่าประกวดเสร็จปุ๊บจับ
ดึงมาเลยมา present มหาวิทยาลัยนเรศวรครับเพื่อให้มีความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัย แล้วก็คอนเซปต์ของ NU Life ในครั้งนี้อยากจะบอกให้ทุกคนรู้ว่าเราภาคภูมิใจในเครื่องแบบ
เครื่องแบบ
มหาวิทยาลัยของเรา
คือตอนแรกเราได้ข่าวมาว่าเราจะมาถ่ายเฟชชี่ไงเราก็เลยใส่ชุดเฟชชี่มา
ซึ่งเป็นเฟชชี่เมื่อสี่ปีที่แล้วเป็นของเราเอง
พอมาเจอหน้าน้องๆอ้าวไหนเฟชชี่ไงชุดนิสิตมากันเต็มเราก็เลยแป๊กเลย
แต่ไม่เป็นไรน้องๆแต่งชุดนิสิตเรียบร้อยแล้วน่ารักแล้วหล่อกันมากนะครับ
สวยๆทั้งนั้นเลย
อย่าเห็นเลยว่าแต่งชุดนิสิตเรียบร้อยถูกระเบียบเนี่ยก็สามารถหล่อสวยได้เหมือนกัน
ใช่ครับผม
เดี๋ยวตามไปดูกิจกรรมกับน้องๆกันดีกว่า
โอเค
โอเค
ไปไปกันเลย
ตามผมมาดีกว่า
เฮ้ยนัทครับผมรู้เปล่าทำไมครับ ว่าว่า NU Life เนี่ยครับผมหมดว่าสี่สิบกว่าเล่มใช่ไหมใช่ฮะโอเคแล้วเราอะโชคดีมากเลยทำไมครับเพราะว่าเราอะได้รับเกียรติที่มาถ่ายทำเป็นทีมงานแรกด้วยจริงดิใช่จริงดิจริงที่สุดเลยตื่นเต้นทำไมตื่นเต้นทำไมเออภูมิใจอยากจะไปดูไงว่าเขาจะอะไรอะไรครับไปอะไรครับทีมงานทีมงานไหนตรงนู้นตรงนู้นทีมงานตรงนู้นไหนนู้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 นเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วทีมงานทีมงานเดี๋ยวก่อนต้องหลบหลบหลบเดี๋ยวจะเข้าไปเจอเขาไหมเนี่ยเข้าไปเข้าไปแต่ตอนนี้เราเขินเขินโอ้น้องเขาสวยนี่เขินเขินเขินทั้งเลยยิ่งเห็นผู้ชายยิ่งใจจะละลายไม่เอาดิผู้หญิงดิโอเคโอเคเออไปไปเฮ้ยอะไรอะไรอะไร เจอแล้วเจอแล้วอะไรตอนแรกอุตส่าห์อุตส่าห์ไปอยู่แถวโรงอาหารนี่โรงอาหารไม่อยู่ไหนอยู่แถวโรงละครอยู่โรงละครอ่ะคือด้วยความอายไงทำไมเขินอายยังเขินอยู่ยังเขินอยู่จริงอ่ะเออน่ารักมากก็เลยต้องแบบหลบๆซ่อนๆเนี่ยทางนั้นโรงอาหารโคตรดีเลยต้องหลบๆตาโอเคไปต้องหลบๆตาแล้วอยากรู้จักเขาเนี่ยทีมงานนั้นไปเราไปเถอะ
ใกล้เข้าไปทุกทีแล้วนะครับธนัท
ครับผมแต่เหนื่อยจริง
ใช่เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยจริง
แล้วเราก็เข้าใกล้กับน้องดาวเดือนไปทุกก้าวทุกก้าวแล้ว
น้องน้องดาวใครบ้างใครบ้าง
น้องเกต
น้องเกตน้องอุ้ย
น้องอุ้ย
ใช่ใช่แล้วก็น้อง
น้องลูกปัดอ่า
เดือน
แล้วก็เดือน สามารถ
สมาร์ท
เออสมาร์ท
สามารถ
เออ
ครับ
แล้วก็น้องหนึ่ง
น้องหนึ่ง
อ่าแล้วก็น้องปก
น้องปกครับ
อ่า
น้องปกตกมันใกล้มากเลยอะ
ใกล้มาก
อยากจะเข้าไปแล้ว
อยากเข้าไปแต่ว่าเรายัง
กล้าไม่พอ
กล้าไม่พอ
ต้องมีคนพาเข้าไป
ใช่ได้ข่าวว่ามีทีมงานแถวนี้
แถวนี้แถวไหนดี
แถวนี้แถวนี้แถวนี้แหละแถวนี้แหละ
เออเราไปหาทีมงานดีกว่า
หาทีมงานดีกว่าใช่ใช่ใช่โอเคไป
เข้าไป
วันนี้ฉายเดียวเลยครับพี่
ฉายเดียวครับ
อยู่กับทีมงานตัวจริงเขาเขามาทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่อะไรครับ
ถ่ายรูปครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ
แนะนำตัวหน่อยพี่
ชื่อแชมป์ครับ
โอ้โหเรียบร้อยมาก
เรียบร้อยมาก
รู้สึกเราสองคนไปไม่เป็นเลยอ่ะ
เออพี่ขอโทษ
เออขอโทษไม่ต้อง
ขอโทษขอโทษ
ครับ
พี่ก็เป็นคนเรียบๆอย่างนี้แหละๆซื่อซื่อทึมทึมซื่อบื้อซื่อบื้อ
เรียบ เอ้ย
อันนี้มาถ่าย
ระวังระวังนะระวังระวัง
โอเคโอเค
ระวังสะดุดล้ม
อ๋อโอเคครับโอเค
วันนี้มาถ่ายนิตยสาร เอ็น ยู Life ในคอนเซปต์อะไรครับ
คอนเซปต์อะไรครับผม
แคนอ่า candid ครับแบบว่าเผลอๆครับเผลอๆอ่าอารมณ์แบบจริงๆ real ๆแบบว่า
real
real
ไม่ใช่ real อย่างนั้น real
real อย่างนี้
อ๋อโอ้โหผมไม่รู้
โอ้โห
โอเค
แบบว่าเราจะได้เห็นแบบว่าอารมณ์น่ารักน่ารักของน้องๆเขาอะครับจริงๆจังๆเลย
อ่า
แล้วอยากถามว่าไปถ่ายที่ไหนมาครับวันนี้
ไปถ่ายที่ห้องน้ำครับไม่ใช่
ไม่ใช่
แล้วคนละถ่ายนะพี่ขอโทษ
โอเคแล้วแล้วเราก็มาถึงกองถ่าย
ทีมงาน
เออทีมงาน
ใช่ของ เอ็น ยู Life ในวันนี้นะครับ
ใช่ครับผม
ข้างหลังของผมนี่
ข้างหลังกำลังกำลังซับหน้ากันอย่างสนุกสนานกันอยู่เลย
กับพี่สตาฟที่คอยดูแลดาวเดือน
อ่าครับผม
นะครับเราไปรู้จักเขาหน่อยดีกว่าไปคุยกันไปคุยกัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เหมือนไม่ได้นัดกันมาเลย แนะนำตัวหน่อยครับแนะนำตัวหน่อย
อ๋อสวัสดีค่ะพี่ต้องโอค่ะสังคมศาสตร์ปีสี่
สวัสดีค่ะแฟรงค์ค่ะถาปัตย์ปีสามค่ะ
สวัสดีค่ะรอนค่ะนานาชาติปีสามค่ะ
ครับนัดครับว่าเป็นพี่เลี้ยงดูแลดาวเดือนเขาเรียกว่าเป็นพี่เลี้ยงนักมวยใช่ไหม
ใช่ทำทุกอย่างพูด
ใช่ตั้งแต่วันไหน
โอ้ตั้งแต่วันแรกตั้งแต่การเตรียมตัวในการประกวดจนถึงตลอดปีการศึกษาเลย
นี่พูดเลย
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 ส่งน้องจบรับปริญญาไปเลยดูแลกันมาตั้งแต่น้องเข้ามาเป็นดาวเดือนเลยจนถึงวันนี้
ใช่
แล้ววันนี้มาถ่าย เอ็น ยู Life ในแบบของเขาเรียกว่าไงเป็นความภาคภูมิใจในเครื่องแบบของชุดนิสิตนะครับ คิดว่าน้องๆเขามีความพร้อมในการที่จะเป็นตัวอย่างที่ดีกับนิสิตของมหาวิทยาลัยนเรศวรอย่างไรบ้าง
เชื่อว่าน้องๆทุกคนมีความพร้อม เพราะว่าหลังจากที่การประกวดผ่านไปก็น้องๆก็ได้รับตำแหน่งมาน้องๆก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆในชั้นปีที่หนึ่งโดยการแต่งตัวทุกระเบียบ
ครับ
ใช่
ไม่โดดเรียนด้วย
ไม่โดดเรียนเข้าเรียนตรงเวลาแน่นอน
ใช่
แล้ว
รวมถึงการวางตัวด้วย น้องๆมีการวางตัวคือเอาตัวไปวางบนเก้าอี้ไม่ใช่ไม่ใช่คือเป็นการวางตัวที่มีคุณภาพอย่างที่เราได้ฝึกน้องตอนที่น้องเขาเก็บตัวกันใช่
ไม่
ไอ เอส โอ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
นี่พูดเลย
นี่พูดเลย
ตอนฝึกน้องนี่ฝึกยังไงบ้างครับ
ตอนเก็บตัวดาวเดือนก็จะมีการอ่าเขาเรียกว่าปรับบุคลิกภาพรวมถึงการเต้นคลาสอะไรอย่างนี้น้องก็จะได้บุคลิกภาพที่ดีกลับไปนั่นเอง
ใช่นะคะรวมถึงการเขาเรียกว่าอะไรนะทักษะต่างๆทักษะการเต้นการ acting อะไรอย่างเงี้ยอุ้ยแซ่บไม่ไหวรุ่นนี้แซ่บมากการ acting แซ่บที่สุด
เลย
พูดเลย
ดูพี่เลี้ยงด้วย
ค่ะ
แหมก็เป็นรู้จักกันแล้วนะครับกับพี่เลี้ยงของน้องๆดาวเดือนในปีนี้ทุกๆคนเลยไม่ใช่เฉพาะว่าตำแหน่งที่หนึ่งที่สองที่สามเท่านั้นนะครับ
ผม
ดูแลทั้งหมดเลยทั้งสิบเจ็ดคณะหนึ่ง
สามสิบสี่
สิบหกคณะ
คณะ
หนึ่งวิทยาลัย
โอเคโอเค
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ เอาละครับและแล้วในที่สุดเราก็ตามหาพวกเขาจนเจอ
คือเจอตั้งนานแล้ว
เจอตั้งนานแล้ว
แต่ไม่ยอมเข้ามา เออ
อ่าแนะนำตัวกันหน่อยครับน้อง
ๆชื่อหนึ่งครับ
ชื่อเกรซค่ะ
สมาร์ทครับ
ลูกปัดค่ะ
ปกครับ
อุ้ยค่ะ
น้องๆดาวเดือนทั้งหกคนนะครับก็อยู่กับเราแล้วตอนนี้วันนี้นะครับ เอ็น ยู Live ก็เป็นธีมที่ให้มอบความภาคภูมิใจให้กับนิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรนะครับให้น้องๆเป็นไอดอลเป็น เอ็น ยู Idol ของนิสิตคนอื่น
ๆเราจะมาทำอะไรกันตอนนี้
มาถามน้อง
มาถามน้องๆอ่า
คืออยากจะบอกว่าความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยนเรศวรของเราเนี่ยสำหรับน้องๆแล้วเนี่ยมีอะไรกันบ้างเป็นเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่าเริ่มเริ่มจากใครดี
ความภาคภูมิใจคือมีอาจารย์ที่อบอุ่นครับแล้วก็มีเพื่อนๆที่นิสัยดีแล้วก็อย่างที่รู้กันว่าตาของมอนอคือพระนเรศวรครับ
น้องเกสน้องเกส
ค่ะก็สำหรับความภาคภูมิใจนะคะในมหาลัยก็ความอบอุ่นระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องอย่างเงี้ยค่ะแบบที่นี่เราแบบจะดูแลกันเป็นครอบครัวอยู่กันเป็นครอบครัวมีอะไรก็ช่วยเหลือกันตลอดอย่างยิ่งอยู่หอในอย่างเงี้ยก็ยิ่งสนิทกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็ <laughs> รุ่นพี่ได้ไหมคะรุ่นพี่
ก็สำหรับในความภาคภูมิใจในมหาวิทยาลัยเนาะแล้วก็ ในชุดนิสิตอีกอยากจะฝากให้ฝากถึงนิสิตคนอื่นๆนะครับที่ไม่เห็นความสำคัญถึงชุดนิสิตที่ถูกระเบียบของมหาวิทยาลัยของเราครับ อ่ะใครสักคนหนึ่งอ่ะโอเค
ค่ะก็สำหรับเครื่องแต่งกายนะคะคิดว่าคนเรานะคะจะสวยสวยที่จิตใจค่ะดังนั้นทุกคนทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะคะควรจะแต่งกายให้เป็นระเบียบและเป็นหน้าตาของมหาวิทยาลัยนเรศวรค่ะขอบคุณค่ะ
ก็อย่างอย่างถ้าชุดชุดที่ถูกระเบียบอ่ะมันก็ไม่ใช่น่าเกลียดใช่ไหมคะมันก็จะทำให้เราแบบว่าแบบดูถูกระเบียบอาจารย์ก็รักแบบว่าเป็นเป็นที่เชิดหน้าชูตาให้กับมหาลัยอย่างเงี้ยค่ะ
เรียบร้อยด้วยนะ
ใช่เรียบร้อย
เรายังไม่ได้มีแค่ที่นี่เดี๋ยวเราจะตามไปหน้าหอใน เดี๋ยวตามไปดูกิจกรรมกันดีกว่า
ครับผมขอบคุณน้องๆมากครับ
ขอบคุณครับ
สามสองหนึ่ง
ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับ WeSaWeZa แล้วผมนัดกับพายนะครับก็
มาถึง
ทุกคนมา
สุดท้ายแล้ว
อ่าฮะ ก็วันนี้เหนื่อยกันมากเลยทั้งวันเลย
อาจจะเห็นว่าเราอาจจะไม่ active เหมือนตอนแรกๆแบตหมด
แบตหมดวันนี้ก็
วันนี้
สนุกสนานกับน้องๆดาวเดือนนะครับเห็นน้องๆเขามีความสุขกับ
ความสุขเราก็มีความสุข
ยิ้มพริ้มเลยทีเดียวนะครับวันนี้ก็กิจกรรม
ของนิตยสาร เอ็น ยู Life
ใช่ในการถ่ายแบบ เอ็น ยู Life ในวันนี้ก็ สิ้นสุดลง
สิ้นสุดลงครับ
นะครับ
ฉบับนี้เป็นฉบับที่เท่าไหร่นะ
หนึ่งร้อยสี่สิบสอง
หนึ่งร้อยสี่สิบสอง
ย้ำอีกครั้งหนึ่งสองเดือนสองเดือนหนึ่งฉบับ
หนึ่งเล่ม
ใช่แล้วทีนี้ก็ฉบับต่อไปจะเป็นเนื้อหาหรือเรื่องราว
สาระใหม่
สาระ
คอนเซปต์ในการถ่ายแบบก็คอนเซปต์ใหม่
ใช่แล้วครับส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้นก็ต้องติดตามกันไป
ใช่ครับผม
แล้วก็อย่าลืมอย่าลืมที่จะติดตามฉบับนี้ด้วยน้องๆดาวเดือนทั้งหกคน
ที่เป็น
ตัวแทนของความถูกระเบียบ
ถูกระเบียบ
แล้วก็ความภาคภูมิใจและรักในมหาวิทยาลัยนเรศวรของเรานะครับวันนี้เรา
WeSaWeZa
และ WeSaWeZa เนาะรายการของเราก็ดำเนินถึงช่วงสุดท้ายจริง
ๆครับผม
ก็หมดหมดเวลาของเราแล้ว
เวลาของเราแล้ว
สำหรับ WeSaWeZa ในเทปหน้านั้น
จะเป็นยังไงต่อไป
ไปป่วนไปซ่าไปไร้สาระกันที่ไหน
ครับผม
อย่าลืมติดตามเรากันด้วยนะครับเราทั้งสองคน
จากรายการ WeSaWeZa รายการซ่าๆของคนซนๆ
ก็ขอลาไปก่อน
ใช่ครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
แกมองบอกมองบอกไปเด็ก